ป๊อปฐากูร ขวัญใจเพศเดียวกัน ปล่อยทีเด็ดน้ำหมากกระจาย เป็นดาราหนุ่มหล่อคมเข้มทางช่องสามกำลังมีงานละครที่ถ่ายทำเรื่อง แผนรักหักคานลุง พูดเลยเห็นรูปเซตล่าสุดแล้ว หนุ่มป๊อปฐากูร แล้วไม่ว่าจะสาวน้อยสาวใหญ่ใจสั่นละรัว ยิ่งเป็นเพศทางเลือกแล้ว บอกได้เลยว่าหนุ่มป๊อปถือเป็นดาราคนหนึ่งที่อยู่ในหัวใจพวกเขาเลยทีเดียวค่ะ เพราะว่าหนุ่มป๊อปงานดีดึงดูดเพศเดียวกันสุดๆแทบจะไม่เคยได้เห็นภาพหนุ่มป๊อปกับโมเมนต์หวือหวาแบบนี้มานานมากมาก พอเจอรูปเซตนี้เรียกว่าเป็นอาหารตาบำรุงหัวใจสุดๆเลยค่ะ ยังคงงานดีฟินเฟอร์เหมือนตอนเข้าวงการใหม่ๆ ใส่ชุดหมีโชว์ท่อนบนแบบนี้สะเทือนหัวใจกันไปเลยจ้า ไม่คิดว่าจะยังหล่อและดูน่ากินแบบนี้ ช่วงนี้ขยันโชว์บ่อยๆ ไม่รู้ว่าจะมีทีเด็ดอะไรออกมาให้ว้าวหรือเปล่า เพราะที่ผ่านมาเห็นมีแต่งานแสดงละคร งานโชว์ตัว อยู่ๆลุกขึ้นมาโชว์เซ็กซี่เบาๆแบบนี้ ชวนสงสัย อ๋อยฟินสุดๆ